ฮัลโหล my friend ทุกๆคน ยูฮู มาแล้ว Pakapun มาแล้ว วันนี้ Roblox Toilet Tower Defense แพทใหม่ทุกคน ยูฮู โอ้โห ทำมาใหม่อย่างสวยนะปุณนะ
อือฮึ
อือหือ สวยมากอ่ะ สีสันแบบอย่างแจ่มมาแต่วันนี้
แล้วของก็
เดี๋ยวเราจะไปลุย map hard patch ใหม่กัน เอ้ย ได้ข่าว ได้ เอ่อ ได้ยินมาว่ามี
บอสสองจุดศูนย์
บอส บอส สองจุดศูนย์ ตัวใหม่ใช่ไหม เราต้องไปลองของกันหน่อยนะคุณ
จีแมน
โอเคไหม
ใช่
มา มาเลย ถ้าพร้อมแล้วมากันเลย มาเลย มาเลย ปารออยู่หน้า map นะ
อยู่ที่เว็บสามสิบนะเว็บสุดท้ายเว็บนั้นอะ
อ๋อ ไอ้ G-Man จะออกมาที่ wave สามสิบ นะ โอเค มาเลย มาแล้ววันนี้ป้ามีเฮลิคอปเตอร์แล้ว เอ้ย มา
ส่วนหนูยังไม่มีอะไรเลย
<laughs> ปุ่นก็ยังสุ่มได้เหมือนเดิมเท่าเดิมนะ โอเคไหม อ่า ตัวนี้มาแล้ว
โอ้เงี้ย
อูแงอูแงเลย สุ่มยากมาก ป้ากับปุนก็สุ่มอีกหลายรอบนะ แต่ป้าได้คาเมล่าเฮลิคอปเตอร์มาเพิ่ม แต่ปุน แต่ปุนได้ตัวนี้มาเพิ่มนะ ไอ้ไททันทีวีแมนนะ
ใจ
เอา เอาใจแอน ใจแอน ไม่ใช่ไททัน sorry sorry โอเค
ไททันนั้นมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ละ
อ๋อ นั่นมันได้ยากหนักเข้าไปอีกนะ โอเค เดี๋ยวป้า ป้าจะพยายามอัพเฮลิคอปเตอร์ก่อน
เออเออ
อันดับแรกนะ ปุน ปุนยันไว้นะ โอเคไหม
กาบ
เดี๋ยวป้าจะรีบอัพเฮลิคอปเตอร์ให้เป็น เอ่อ ตัวไททันเลย ไหน เดี๋ยวป้า อัพเป็นไททันก่อน โอเค มาแล
ไททัน้มาเร็วไททันมาเร็วเย้
ว โอ้ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว โอ้โห ดูท่าวิ่ง ดูท่าวิ่ง โอ้โห น่ารักมาก ดึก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  โอ้ย ท่าวิ่งตลกมาก
แต่หนูวิ่งเร็วกว่า
<laughs> แต่เขาวิ่งไวนะ วิ่งไวกว่า เอ่อ ตัวธรรมดานะ ตัวคาเม ไอ้ Giant Camera ธรรมดานะ วิ่งเร็วนะเนี่ย
แต่หนูวิ่งเร็วกว่า
ใช่ไหม หนูวิ่งเร็วกว่าเหรอ <laughs> ก็ใช่สิ
พวกเราวิ่งเร็ว
โถ
ก็ใช่ไง
เออ เดี๋ยวป้าสร้าง สร้างอีกลำนึงดีกว่า สร้างใกล้ๆดีกว่า โอ้โห เดินไกลเกินไปนะ ป้าสร้างมันตรงนี้เลย เอามาตรงนี้แหละ อึ
ตุดึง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 
โอเค อัพเลยอัพต่อเลย นี่ แต่ว่าข้อเสียของ เอ่อ เฮลิคอปเตอร์คาเมล่าคือ map หนึ่งสร้างได้กี่ตัวลูก
สอง
แค่สองตัวนะ คือหมายถึงว่าสร้างได้สองลำ สร้างเยอะกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดสร้างเยอะกว่านี้ มันจะเป็นการโกงไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดอีกพันห้าร้อยก็อัพเป็นไททันสอง สองลำแล้วนะ อีกนิดเดียวเอง พอเป็นไททันแล้วเราก็ไปสร้างอย่างอื่นต่อ อ้าว ได้แล้ว ได้แล้ว เป็นไททันสองตัวแล้วปุ้น โอเค
ครับ
มาทีนี้ แกไม่รอดแน่ แหลกเหลวไปซะเฮ้ย โอ้โหตอนนี้ก็คือเราสบายแล้ว พอเป็นไททันสองตัวปาว่าก็เอาอยู่ เอาอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะ เราสร้างอย่างอื่นเพิ่มเอาโอเค สร้าง Giant ที วี Man เพิ่มมากันนี่อัพเลย
โอ้ยหนูยังไม่ได้สร้างใจแอนทีวีแมน ลืมไปเลย
มาเลยมาเลย
ตุ๊ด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 
เออสบายนี่ตอนนี้ wave ยี่สิบเจ็ด เราลองพักไหม หรือเราจะใส่ยาวเลยไหม
อย่า
งั้นยกเลิก auto skip นะโอเค อ้าวทีนี้อยู่สบายๆแบบนี้โอ้โห คือฟาร์มเงินสบายๆเลยเพื่อนเพื่อนๆทุกคน เอ่อสูตรเนี้ยได้เงินทีละสองร้อย สองร้อย สองร้อย
มันมากันเพียบ
ห้าตาก็ได้เงินไป summon แล้ว
โอ้ my god มันมากันเพียบเลย
เป็นไงลูก เอ้ยมากันเพียบเลยอยู่ไหมอะเอาอยู่ไหมอะ
อุ้ยมันโดนเหยียบแน่เลย
อุ้ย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 รถ drift รถ drift ยังไงเหยียบซับโอ้โห
โอ้
ล่อซะไททันหมดเลย <laughs> เอาซะไททัน
กะเหลี่ยง
เกลี้ยงเลยโอ้โหแต่ไม่เป็นไรยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ไหวไหมไหวไหม ปลาลงเอ้ยเดี๋ยวปลาลงลงเพิ่มไม่
ไหวจริงๆนะ
เอ้ยจริงก็เปล่า <laughs> ขายหน้าเลยนะถ้าไม่ไหวนี่ขายหน้าเลยนะ ไหวสิปะโถเอ้ยมา ต้องไหวต้องไหวดูลำแสงของเขาซะก่อนนี่ เอ้ยเป็นไง หมดหมด เอาแล้วครับตอนนี้เข้าสู่ wave ตัดสินแล้ว Final Wave โอเคไปแล้วครับตอนนี้ เริ่มต้นด้วยแก๊ง Gadget นะ Gadget Toilet โอ้ย ความเจ๋งของ Gadget Toilet คือ ที วี Man ทำอะไรไม่ได้เลย
เหมือนตอนนั้นที่เราพึ่ง
ใช่แม้แต่น้อยทำอะไรไม่ได้เลย ก็ต้องใช้พวก Speaker Man ทุบเอาเนาะแล้วก็ตัวไททันที่อยู่ในเลน โอเคตอนนี้ยังยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่ wave สามสิบ
ดีเจเลือดลดเป็นแถบเลยเนี่ย
แต่ดีเจเนี่ยเขาโดนตัว Giant ที วี Man เผา แบบ
คือหนูเห็นแบบ
แป๊บเดียวตาย
เลือดลดอย่างนี้ครับดู
โอ้โหรถรถเร็วมากเลือดรถเร็วมาก เฮ้ยอยากเข้าไปเพื่อนบัดโถเอ้ยเสียดายจังเลย
ยา
คือถ้าเข้าไปก็ถือว่าตายไปเลยไงเนาะปุณเนาะ
ใช่
เสียดายนะมันน่าจะยืนสักประมาณนี้ <laughs> แล้วก็รอยิง <laughs> โอ้ตอนนี้มาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเวฟสามสิบเอาเข้าไปอีกแล้วบัดโถเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนๆไปลองดูไปหาดูไปหาดูใช้สูตรนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูนี้ดูนี้ดูนี้
จริงๆปาว่านะ
เขาก็เขาอยากเข้าไปไงเขาอยากเข้าไปบุกฐานทัพอ่ะ
อ๋อสำรวจฐานทัพสกิบิดี้เหรอ
เขาอยากไปบุกคนเดียวอะครับเข้าใจไหมครับ
มันขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ เริ่มเป็นตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้บอสเริ่มมาแล้วนะตอนนี้โอ้โหบอสมาข้างหลังเพียบเลยมาแล้วบอส Toilet สองจุดศูนย์ ขอดูหน้าหน่อย โอ้โห อูพลังสี่แสนสองหมื่นแปดพันโอ้โหถือว่าเหนียวเหนียวแน่นหนึบไอตัวที่ผ่านไปแล้วเดี๋ยวป้าจะทำการขายนะทุกคน
นั่นแหละฉลาดมาก
ขายเลยขายเลยไอตัวที่ผ่านไปแล้วอะ แล้วไปตั้งไปตั้งไปตั้งช่วยโอ้โหเร็วเร็วเกินไปแล้ว พวกเร็วเกินไปแล้วนะพวก เร็ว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 สร้างอะไรได้สร้างเลย สร้างเลย โอเค อ่านั่นแหละอุ้ยแต่ก็ไม่รอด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 ้แน่นอนเออไปแล้วไปแล้ว
เย
G-Man สองจุดศูนย์ bye bye โอ้โหถือว่า
โอ๊ย
ไม่หนักหนานะถือว่าไม่หนักหนาสำหรับเราคือยังไม่หลุดมาถึงโค้งนี้สักตัวเลยนะตั้งแต่เล่นตั้งแต่ wave แรกโอ้โหชนะแล
สามจุด้ศูนย์น่ะเราไม่รอดแน่
ว เหรออ๋ออันนี้ได้อยู่สบายๆเรียบร้อยยูฮู โอเค เรียบร้อยแล้ว
อูเย่อูเย่อูเย่
ถือว่า แพทใหม่ก็สวยนะ ทำมาได้ดีเลยแล้วก็เพิ่มบอส G-Man สองจุดศูนย์
โหมด
มาปุนเป็นไงเท่ไหม
โหมด easy ก็เปลี่ยนใหม่นะ
อืมอันนี้หมด hard อุ้ย easy เขาไม่เล่นกันแล้วโถเอ้ยไปทางเก่งซะแล้วเรา <laughs> อ่าโอเควันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะความสวยความสนุกของ patch ใหม่ โหมด hard นะโอเควันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายปุณบ๊ายบาย